โอ้ โชว์โชว์
พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูวิธีการลอกสติกเกอร์ออกจากรถยนต์จะลอกยังไงนะคะไซก็ไปศึกษาหาข้อมูล จาก YouTube จากที่นู่นที่นี่นะคะ เขาบอกว่าให้ใช้ไดร์เป่าให้มันให้กาวมันละลายนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลย ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหม ลองครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
โอ้ โชว์โชว์
วิธีนี้นะคะก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะคะ ใช้ไดร์เป่าคือกาวละลายแล้วดึงออกได้ง่ายมาก
เหตุที่เอาออกนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ คือตัวนี้สีมันซีดแล้วเนาะ ก็เลย เอ่ออุ๊ย <laughs> ก็เลยไปขอกับทางเพจใหม่นะคะ เขาก็เลยส่งใบใหม่มาให้ อ่า เดี๋ยวเทียบกันระหว่างใบใหม่กับใบเก่าเนาะ ดู นี่ เดี๋ยวเราจะมาติด อ่าสติกเกอร์แผ่นใหม่ให้กับน้องส้มเรานะคะ
สำหรับก่อนที่เราจะติดสติกเกอร์นะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดตัวพื้นที่ที่เราจะติดสติกเกอร์เนาะด้วยสเตคีนอันนี้นะคะ เช็ดฝุ่นก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอา น้ำกับผ้าสะอาดเช็ดอีกทีหนึ่งนะคะ ทำความสะอาด
อ่ะพอติดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้บัตรรีด เราไม่มีบัตรที่เป็นพลาสติกเนาะ เราก็แก้ปัญหาด้วยวิธีการใช้บัตรประชาชนห่อด้วยผ้าอีกทีนึง อ่ะ แล้วเราก็รีดน้ำออก
ออกแล้วออกแล้ว
น้ำก็จะค่อยๆออก
ว้านเห็นไหม
เห็นไหม ผมปิดเลย
พุ่งปิด พุ่งปิดเหมือนไว
อืม
อืม พุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ด
นี่
นี่ แค่นี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับผ้าแล้วก็บัตร
เรียบร้อย
อุ้ยสำหรับผ้าแล้วก็บัตรใช้ได้จริงนะคะ